ถ้าใครที่แอบแฟนซื้อผมรับรองว่า สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน TOYPLA รีวิวนะครับผม และในครั้งนี้นะครับ เราก็อยู่กับเจ้า mg Gundam Virtue นะครับ ตัวนี้นะครับผมเอาเป็นใบประกอบมาให้ดูนะครับ เพราะว่ากล่องเนี่ยไม่สามารถเอาเข้ามาได้ เพราะว่ามันใหญ่มากนะครับ ฉากเนี่ยไม่พอถ่าย เจ้าตัวนี้นะครับมีแผงประมาณ ยี่สิบแปด แผงได้นะครับ ใช้เกือบหมดทุกชิ้น ก็จะมีเหลือแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ นิดหน่อยเท่านั้นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมได้มาจากร้าน Toy Next Door นะครับผมในราคาที่แบบว่าย่อมเยาวมากๆนะครับ ถ้าใครอยากรู้ต้องติดตามชมให้จบนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีรายละเอียดแล้วก็การขยับเป็นยังไงเนี่ยผมต้องฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ใครที่ชมแล้วยังไม่กดไม่เคยกดเลยนะครับ ต้องรบกวนกดให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Girls with their nails done now. Girls with their nails done.
เรามาเริ่มที่ข้อแรกนะครับ ความง่ายในการประกอบจากที่ผมลองประกอบดูแล้วเนี่ย มันจะมีชิ้นส่วนบางส่วนเนี่ยที่มันจะดูแล้วแบบอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วนะครับใบประกอบเนี่ยเขาอาจจะบอกมาค่อนข้างจะละเอียดอยู่แล้วล่ะ แต่เวลาเราดูเนี่ยมันอาจจะงงๆนิดนึง อย่างเช่นชิ้นตรงนี้นะครับ ผมงงอยู่สักแป๊บหนึ่งว่ามันประกอบเข้าไปยังไงนะครับ แต่ก็ ประกอบเข้าไปได้เรียบร้อยนะครับ เผื่อใครที่จัดเจ้าตัวนี้มาแล้วไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันติดยังไงกันแน่ และเจ้าตัวนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือชิ้นเล็กๆนะครับ มันมีค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งแบบว่ามันชิ้นเล็กมากๆ แบบเล็กจิ๋วเลย ต้องระวังตั้งแต่ขั้นตอนในการตัดเลยนะครับ ถ้าตัดไม่ดีเนี่ยแล้วกระเด็นหายไปนี่ลำบากเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเสริมนะครับ หายแล้วหายเลยนะครับ แล้วก็ถ้าประกอบไปเนี่ยแล้วมันหักขึ้นมาเนี่ย งานเข้าเลยนะ คือแบบว่ามันจะเป็นหุ่นที่ไม่สมบูรณ์ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องระวังมากๆ สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าคิดจะประกอบเจ้าตัวนี้นะ ผมคิดว่าสามารถประกอบได้ แต่อาจจะต้องมีความอดทนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่และชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันเยอะ ชิ้นส่วนเยอะ แผงก็เยอะนะครับ ถ้าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าไม่เคยประกอบเลยเนี่ย แล้วมาประกอบอาจจะเบื่อ แล้วก็อาจจะไม่ชอบการต่อกันพาไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้ามีประสบการณ์มาแล้วนิดหน่อยนะครับ เคยต่อ High Grade มาต่อ rg มาเนี่ย เจ้าตัวนี้สามารถประกอบได้สบายๆเลยครับ และเจ้าตัวนี้นะครับมีสติกเกอร์มาให้นะ แต่ไม่มี decal น้ำหรือ decal ขูดมาให้ เป็นสติกเกอร์แปะแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำหรือใช้อะไรขูด ก็คือติดแล้วก็ถูๆให้มันเรียบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็การแปะสติกเกอร์เนี่ยสำหรับผมอะรู้สึกว่ามันติดไม่เยอะมากนะ ถ้าเทียบกับ rg หรือ mg ตัวก่อนๆที่เคยติดมา ตัวนี้ถือว่าติดสติกเกอร์น้อยมากๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แบบพอประมาณกำลังสวยไม่เยอะเกินไป แล้วก็มีชิ้นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกชอบมากๆเลยนะครับที่เป็นเหมือนผมนะครับนี่ มันเป็นพลาสติกแบบอ่อนๆอ่ะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเส้นผมจริงๆนะครับหรือเป็นสายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับและที่สำคัญเลยเขามีการแยก layer ให้ด้วยอย่างอันเนี้ยเป็นผมด้านหลังถ้าปกติอ่ะมันก็จะมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยถ้าเป็น high grade นะครับแค่นี้จบแล้วอยู่เลยแต่อันเนี้ยเป็น Master Grade นะครับ เนี่ยเขาจะมี layer ให้สามชั้นให้เหมือนกับว่ามันดูมีมิติแล้วก็มันดูมีความหนามากขึ้นเห็นไหม นี่ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ปกตินะครับเป็นอันเดียวโดดๆเลยแต่ว่าเป็นพลาสติกแบบอ่อนๆนะ ก็ไม่ถึงกับเป็นพลาสติกแข็งซึ่ง ค่อนข้างจะโอเคนะครับในการทำพลาสติกตรงส่วนนี้มาดีมากๆนะครับส่วนตรงหน้าอกของเขานะครับที่เป็น จี เอ็น Drive ตรงนี้นะครับคือมันสามารถใส่ไฟ แอล อี ดี ได้นะครับแต่ว่าทางลุงบันเนี่ยเขาไม่ได้แถมมาให้เราต้องไปหามาติดเอาเองซึ่งเขาแนะนำว่าให้เป็นไฟสีเขียวก็เขาจะมีแบบเหมือนคล้ายๆเจ้าตัวนี้เลยนะครับแต่ว่ามันใหญ่กว่านี้เอาไว้ติดไฟใส่ไฟเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปที่หน้าอกด้านหลังนะครับเท่านี้ก็มีไฟติดเรียบร้อยแล้วสำหรับเกณฑ์การให้คะแนนนะครับผมขอให้แบบรวมๆแล้วกันนะครับระหว่าง Virtue นะครับกับ n a d r e นะครับสองตัวนี้มันคือตัวเดียวกันใช่ไหมมันอยู่ด้วยกันซึ่ง มันมีความแตกต่างกันอยู่แต่ว่าลำบากตรงที่ให้คะแนนนี่แหละนะครับเพราะว่ามันจะให้คะแนนแค่ตัวเดียวก็ไม่ได้ไงเพราะว่ามันมันสามารถเป็นทั้งสองตัวได้เลยนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับความง่ายในการประกอบเนี่ยผมขอให้สามดาวแล้วกันครับ มาต่อกันที่รายละเอียดของโมเดลนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น Master Grade นะครับซึ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องรายละเอียดเนี่ย ทำออกมาดีมากๆอยู่แล้วนะครับให้เห็นการเดินเส้นเดินลายนะครับ ทำออกมาค่อนข้างละเอียดเลยดูสมจริงมากๆจุดต่างๆส่วนต่างๆเนี่ยทำมาให้ดีมากและก็แยกสีมาให้ค่อนข้างชัดเจนโดยเฉพาะตรงที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับมันไม่ใช่มีแค่พลาสติกใสสีเขียวอย่างเดียวนะเราติดสติกเกอร์ลงไปก่อนแล้วก็มีพลาสติกสีใสก่อนแล้วค่อยเป็นพาร์ทใสสีเขียวอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งแบบสามชั้นเลยอ่ะก็ทำแบบโหแยกมาเยอะมากจริงๆทั้งๆที่เราติดแค่สีเขียวอันเดียวนี่ก็จบแล้วนะแยกสีมาดีมากๆนะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดของอาวุธบ้างนะครับนี่อาวุธก็ไม่ทิ้งรายละเอียดแม้กระทั่งตอนติดสติกเกอร์ลงไปนะครับ ปกติอ่ะถ้าเป็นบางตัวนะครับมันจะติดแล้วแบบมันจะเห็นรอยสติกเกอร์ใช่ไหมแต่อันเนี้ยติดไปสติกเกอร์มันก็ยังดูแบบเนียนตาอยู่นะไม่ถึงกับว่าเอ้ยมันแบบอันนี้ติดสติกเกอร์หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับมันก็ยังดูแบบโอเคอยู่ถือว่า work มากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เลยนะครับเป็นตัว คนขับนั่นเองนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเล็กมากๆนะครับอันนี้ผมตัดออกมาในรูปแบบนี้เผื่อทำสีนั่นเองนะครับก็มีมาให้สามตัวเนาะเป็นตัวที่กำลังนั่งขับอยู่เป็นตัวที่ยืนข้างนอกสองตัวนะครับและรายละเอียดของโมเดลเนี่ยก็เก็บมาดีมากๆนะครับแต่ถ้าทำสีจริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้แว่นขยายเพราะว่าชิ้นมันเล็กมากจริงๆส่วนในข้อนี้นะครับรายละเอียดของโมเดลนะครับไม่ต้องพูดเยอะครับห้าเต็มครับ แล้วก็มาต่อกันในข้อจุดขยับของโมเดลนะครับ ขอเริ่มจากอาวุธก่อนเลยละกันนะครับ มีชิ้นตรงนี้นะครับ สามารถขยับได้ มีตรงด้ามจับนะครับ สองฝั่งนะครับ ยกได้ประมาณนี้เลย ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้โยกลงมาได้นิดนึง แล้วก็มีตรงนี้นะครับ เปิดออกได้ ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ครับ มันอาจจะค่อนข้างดูแน่นนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็สามารถดึงปากกระบอกปืนออกมาได้อีกนะครับ ซึ่งแบบว่าดูสมจริงมากๆ ก็สามารถขยับได้ใกล้เคียงกับของจริงมากๆ ก็จะมีแค่ไอ้ตรงกลไกข้างในที่มันขยับไม่ได้ มาต่อกันที่โล่ นะโล่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อืม ก็ หมุนตรงนี้ได้แค่นั้นเอง โล่มันก็น่าจะขยับอะไรมากไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาต่อที่ปืนไรเฟิลนะครับ จะขยับตรงนี้ได้ข้างหลังนะครับ พันท้ายนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ เท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็หมดแล้วขยับไม่ได้แล้วอ่าทีนี้มาต่อที่ไฮไลท์กันบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้ขอเริ่มจาก backpack ก่อนนะครับ สามารถยกขึ้นมาได้แบบนี้เลย แล้วก็ หมุนมาด้านหน้าครับ นี่ เป็นลักษณะของปืนใหญ่นะครับ เหมือนในการ์ตูนที่เขาใช้อาวุธนั่นเองนะครับ แล้วก็เอาเก็บได้ อ่ะ ปึ๊บ อืมแบบนี้นะครับ แล้วก็หัวนะครับ อ่ะ ก้มเงยได้นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะมาก แล้วก็ตรงนี้เปิดได้นะ อ่าแขนตรงนี้ครับ เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ขยับไปนิดนึงอ่า แขนตรงนี้ครับกางขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะ เกือบ เก้าสิบ องศานะครับ แต่ถ้าเราหมุนเนี่ย มันได้สุดอยู่แล้วนะครับ นี่ เป็นไงครับ ค่อนข้างโอเคนะครับตัวนี้ แล้วก็มาตรงที่ข้อศอก ปึ๊บ ขยับได้ประมาณนี้นะข้อศอก แล้วก็สามารถหมุนได้นะ นี่ ผมชอบมากตรงข้อมือนะครับ มันสามารถยกขึ้นได้ อ่ะกดลงได้นะครับ แล้วก็สามารถหมุนได้ด้วยนะครับ นี่ ทำออกมา work มากๆนะครับ ค่อนข้างอิสระเลยทีเดียวนะครับ ตรงข้อมือเนี่ย เพราะว่าข้อต่อเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบทำดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ ข้อต่อเนี่ยมันเป็น แท่งแบบนี้เนาะ พอมันต่อเข้าไปปุ๊บมันก็จะล็อกตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะขยับขึ้นลงแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือขยับได้รอบด้านเลย ซึ่งเป็น master grade ที่ work มากๆนะครับ มาต่อกันที่เอวครับ อืม เอวขยับไม่ค่อยได้นะ เอวค่อนข้างจะติดนะครับ ขยับไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีตรงกระโปรงหน้านะครับ ขยับได้นะครับ มีด้านข้างตรงนี้นะครับ สามารถหมุนออกไปได้นะ นี่ อ่ะ นี่ครับ มันสามารถหมุนออกมาได้นะครับ แล้วก็พับกลับเข้ามาที่เดิมได้นะครับ ตรงขา อ่ะ มันยกขึ้นได้ประมาณนี้ นี่ครับ ไปข้างหลังครับ ปึ๊บ ติดครับ ได้แค่นี้เอง นิดเดียวนะครับ งอเข่า เฮ้ย แต่งอเข่าได้เยอะนะ ทำเป็นเล่นนะครับ และที่สำคัญเลยตรงนี้เป็นไฮไลท์ของเขาอีกหนึ่งที่นะครับ ก็คือเปิดออกมาครับ เป็นแหล่งพลังงานของเจ้าตัวนี้นะครับ จริงๆมันเปิดได้ทุกส่วนนะ อ่า เดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูหนึ่งส่วนแล้วกันนะครับ อ่า สามารถเปิดออกได้ จะเห็น part สีเหลืองด้านในนะครับ ซึ่งตรงนี้รายละเอียด work มากๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถขยับได้ด้วย อ่า แต่ว่าหมุนซ้ายขวาไม่ได้นะ ได้แค่ขึ้นลง แล้วก็เท้าสามารถกดลงได้ เงยขึ้นได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวาได้ประมาณนี้ โอเค สำหรับตัวนี้นะครับ มันก็จะขยับได้ประมาณนี้ ที่มันขยับได้ไม่เยอะเนี่ย เป็นเพราะว่าเกราะมันค่อนข้างหนา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นแนทเล่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขยับได้ขนาดไหนลองมาดูการขยับของแนทเล่บ้างนะครับ ว่าขยับเป็นยังไงบ้างหลังจากถอดเกราะออกมาเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มที่หัวครับ มันหันซ้ายหันขวาไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันติดผมเนี่ยกับหนวดเนี่ยนะครับ สองชิ้นเนี่ยมันเลยขยับซ้ายขวาไม่ได้นะครับ ก้มเงยนี่ก็ไม่ค่อยได้เยอะนะ จริงๆอ่ะถ้าไม่มีไอ้เส้นผมสีแดงของเขาเนี่ย มันจะขยับได้แบบดีมากๆนะครับ แต่นี่มันติดตรงเส้นผมของเขาไง มันเลยขยับได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ตรงแขนยกได้ค่อนข้างสูงนะ นี่ แล้วก็หมุน อย่างที่บอกขนาดตัวใหญ่ยังหมุนได้ ตัวนี้ก็หมุนได้แบบเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้อพับ ไงครับ งอขึ้นได้เยอะเลยนะครับ อ่าส่วนข้อมือเหมือนเดิมนะครับ ข้อมือไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ช่วงโซนหัวไหล่ถึงอกเนี่ยนะครับ มันสามารถเลื่อนออกมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับมันสามารถขยับ ให้ขยับขึ้นนิดหน่อยได้นะครับ มันเอาไว้สำหรับใส่เกราะด้วย แล้วก็สามารถขยับเพิ่มเติมได้ด้วย แล้วก็มาที่เอวนะครับ อืม หมุนได้ประมาณนี้นะครับ แต่เวลาเอียงเนี่ย เอียงได้เยอะนะ อึ๊บ อืม เวลาเอียงเอียงได้เยอะครับ เห็นไหมฮะ นี่เอียงได้ค่อนข้างเยอะ ฟึบ มันเหมือนเอียงสองข้อครับ มันเอียงตรงนี้ก่อน แล้วก็มาเอียงช่วงตัวด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ มันเลยสามารถเอียงได้เยอะขึ้นนะครับ อ่า ทีนี้ก้มครับ ก้มได้นิดนึงนะครับ อ่ะมาเงยบ้าง ฟึบ อ่า แต่เงยเงยได้เยอะนะ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อ่า ทีนี้มาขาครับ นี่ครับ ยกสุดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ไม่มีกระโปรงหน้า ไม่มีกระโปรงหลัง แล้วก็ไม่มีกระโปรงข้างด้วย นี่ครับ ขยับได้ค่อนข้างอิสระมากๆนะครับ เรื่องกางขาไม่ต้องสืบครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แน่นอน นี่ครับ กางขาได้เยอะมากนะครับ อ่า ดูตรงเข่าบ้างนะครับ ปึ๊บ นี่ พอเราเอาเกาะออกนะครับ มันสามารถงอได้เยอะขึ้น เห็นไหมครับ เพราะมันไม่ติดเกาะ ไอ้ตัวใหญ่ๆแล้วเนาะ แล้วก็สามารถหมุน ช่วงต้นขาได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาที่เท้านะครับ สามารถ กดลงได้เยอะเลยทีนี้ เห็นไหมครับ เงยขึ้น นี่ เยอะเลยนะครับ แล้วก็พลิกซ้ายนะครับ พลิกขวาเยอะมากนะครับ พอมาเป็นแนทเล่เนี่ย การขยับมันจะดีขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ติดเกาะอะไรนั่นเอง ตรงนิ้วนะครับ สามารถขยับนิ้วโป้งได้นะครับ หนึ่งนิ้วนะ ที่เหลือนะครับ มันจะเป็น ชิ้นส่วน part เสริมออกมานะครับ เป็นแบบอ่าอย่างอันนี้นะครับ ผมใส่แบบกำมือเอาไว้นะครับ แล้วมันก็จะมีแบบนี่ครับ ตอนกำลังจะเหนี่ยวไกนะครับ อืม แล้วก็จะมีแบบแบมือครับ อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแบบจับดาบด้วยนี่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ มือเนี่ยสามารถขยับได้แค่นิ้วโป้งนิ้วเดียวนะครับอ่าที่เหลือก็คือไปเปลี่ยนมือเอาเองนะครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าถ้ามันมีมือขยับมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า Master Grade อ่ะมันอาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงเนาะแต่ถ้ามันเป็นมือแบบล็อกมาแล้วบางส่วนเนี่ย มันจะทำให้เวลาจับอาวุธจับปืนเนี่ย มันจะแบบจับได้ดีขึ้น แล้วมันก็จะแข็งแรงมากขึ้น สิ่งที่ผมชอบอีกหนึ่งอย่างนะครับ ในการขยับของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือการถอดเกราะแล้วก็ใส่เกราะนะครับ คือเราไม่ต้องไปถอดชิ้นส่วนอะไรมากมายนะครับ สิ่งที่ต้องถอดออกจากตัวแนทเล่ก็คือ ผมสีแดงของเขาเท่านั้นเอง แล้วเราก็ประกอบเกาะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงเขาเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเอาแล้วเขาเนี่ยต้องถอดเปลี่ยนใหม่แน่นอนนะครับ สรุปคือไม่ต้องครับ อย่างที่เห็นไปตอนแรกก็คือมันสามารถ ติดเข้าไปได้เลย คือแบบเก็บงานดีมากๆนะครับ อันนี้ work มากนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับ จุดขยับของโมเดลเนี่ยผมขอให้ ห้า เต็มเลยครับ แล้วก็มาต่อกันในข้อความแข็งแรงของโมเดลนะครับ ผมลองขยับจัดท่าทางทั้งตอนที่เป็น Nadleeh แล้วก็ Virtue นะครับ มันค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆ ตอนแรกผมคิดว่าประกอบเกาะเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะหลวม มันจะก้องแก๊งหลุดง่ายหรืออะไรหรือเปล่านะครับ สรุปแล้วคือมันแข็งแรงมาก แม้กระทั่งตรงส่วนที่เป็นตรงเขาเนี่ยนะครับ ปกติแล้วอ่ะ ตรงเนี้ยแหละ มันจะเป็นจุดที่แบบค่าได้เลยว่า เอ้ย มันไม่แข็งแรง แต่อันนี้คือแบบติดเข้าไปแล้วแบบ เออ มันอยู่อ่ะ อยู่แน่นเลยอ่ะนะครับ แล้วเวลาถอดก็ถอดง่ายด้วยนะครับ แต่ละชิ้นอ่ะ อันนี้คือจุดที่ดีมากๆนะครับ สำหรับในข้อนี้นะครับ ความแข็งแรงของโมเดลผมขอให้ ห้า เต็มเลยครับ แล้วก็มาอยู่ในข้อสุดท้ายนะครับ ความคุ้มค่าของโมเดลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ ได้ตัว Nadleeh นะครับ หนึ่งตัวนะครับ และก็ได้เกราะที่สวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็น Virtue นะครับ แล้วก็เป็นอาวุธ นี่อาวุธหลักของเขา หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็อาวุธ beam rifle นะครับ โล่นะครับ มีลำแสงของ beam saber นะครับ สองอันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นลำแสงของปืน มันจะประกอบเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีมืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็มีมือกำแบบนี้ใช่ไหม มีมือแบบถืออาวุธนะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับ มีมือที่กำลังเหนี่ยวไกนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็มีมือแบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีคนมาให้สามคนเลยนะ อันนี้สามคนเลยนะครับ แล้วก็มีตัวพลังงานนะครับหนึ่งอัน ซึ่งเอาไปใส่ตรงอกได้นะ แต่สำหรับผมอะรู้สึกว่ามันจะหลวมๆ ผมก็เลยเอาอีกอันนึงใส่ดีกว่านะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับที่ได้มาของเจ้าตัวนี้นะครับ ค่อนข้าง work แล้วก็โอเคมากๆ ซึ่งตัวนี้นะครับผมได้มาจากร้าน Toy Next Door นะครับ ในราคา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับ เหมือนลดราคามาให้แล้วอะนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ มีลิงก์ด้านล่างสำหรับเจ้าตัว Virtue ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีลิงก์ร้าน แล้วก็ลิงก์สำหรับ Pre-order ด้วยนะครับ ไปกดดูได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ไม่มั่นใจจะเข้าไปสู่ร้านหรือเปล่านะครับ นี่เดี๋ยวจะมีแถบบาร์ขึ้นด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นโลโก้นะครับ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook แล้วก็ Shopee เลยนะครับ สำหรับผมนะ ตัวเนี้ยจากที่ประกอบมาทั้งหมด แล้วก็ review มาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ามากๆ กล่องใหญ่มากๆอ่ะ ถ้าใครที่แอบแฟนซื้ออ่ะ ผมรับรองว่าไม่มีทางเอาเข้าบ้านได้อ่ะนะครับ อาจจะต้องไปหาประกอบที่อื่น แล้วก็ ค่อยแบกตัวเข้ามาเพียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กล่องก็อาจจะแบบว่าหลบๆซ่อนๆนะครับ เพราะว่ากล่องมันใหญ่จริงๆนะครับ แต่ประกอบออกมาแล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ ตอนที่ใส่เกราะเป็น Virtue เรียบร้อยแล้วนะครับ และชิ้นส่วนที่ให้มาแต่ละชิ้นนะครับ จุดขยับรายละเอียดต่างๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าลุงบันแกค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบจากเมื่อก่อนนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะสำหรับผมอะถ้าต่อดิบติดสติ๊กเกอร์ตัดเส้นเนี่ยก็สามารถตั้งโชว์ได้สบายๆ แต่ถ้าใครอยากทำสีเพิ่มเนี่ยก็สามารถทำได้ แต่สำหรับใครที่แบบไม่ชอบทำสีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ work มากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบทำสีสำหรับในข้อนี้นะครับ ความคุ้มค่าของโมเดลนะครับ ผมขอให้ ห้า เต็มเลยครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากผมเท่านั้นนะครับ สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนได้นะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ คลิปทอยพารวมถึงคลิปอื่นๆนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ใครที่ชมแล้วยังไม่กดต้องรบกวนกดให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ